ว่าไงครับช่างโก้
สวัสดีครับช่างโก้บุรีรัมย์ครับ k&K custom Channel นะครับ วันนี้ ทำอะไรดี
มินิ
วันนี้มินิช้อปเปอร์ครับ เพิ่งทำสีทำอะไรเสร็จเมื่อวาน ฝนก็ตกบ่อยนะช่วงนี้ทำสีทำอะไรก็ช้าหน่อยนะครับ เอาไงต่อ
ทำงานดิ
ครับทำอะไรครับผม
เดินสายไฟครับ นี่ ใกล้ติดแล้วเย็นนี้น่าจะได้ยินเสียงแล้วคันนี้
ครับผมทำอะไรครับช่างกล้อง
นี่
กินข้าวมั้ง
น่าจะแซ่บนะครับ
เออแซ่บไอ้เหี้ยโคตรแซ่บอ่ะ
นี่ถ้วยข้าวชั้นดีแล้วนี่
เป็นปิ้งหรือเปล่าเป็นปิ้งหรือเปล่า
ไกลแล้ว
แต่ผมไม่รู้ ว่าผมมันรู้หรือเปล่า เป็นคนลาวลาว
อะไรนี่ ไอ้ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่เลยเว้ย
คนอีสานบ้านเฮา
ตกใจมาเลย
ระวังกล้องกัดหูนะเว้ย
เอานั่งนี่นั่ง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  นั่งสักคนหนึ่ง นั่งตรงนี้นะ คนนั่งตัวเล็กเกิน
ทีเดียวรู้เรื่องเลย ไปได้ดีนะ สีชมพูมั้งไอ้เหี้ย
ไหนหูมันนี่ไงหู อันนี้เขาไม่ได้เรียกหู เรียกอะไรวะ
เขาเรียก ไอ้เหี้ยกูก็จำไม่ได้ว่ะ
เขาบอกว่าผมเป็นบลู
เขาเรียกอะไรวะ
ผมเป็นบลูเขาบอกว่าผมเป็นบลู ผมเป็น แต่ผมไม่รู้ ว่าผมมันรู้ยังไง โปรดฟังกันไป แล้วจะเข้าใจได้เอง เขาบอกว่าผมเป็นบลู ผมเป็นบลูเขาบอก
วันที่2ครับ 2D ใช่ไหม
ใช่ใช่
วันที่2เมื่อวานก็ สายไฟนะปลั๊กทุกแม่งเสียทุกจุด <laughs> ปลั๊กเสียทุกจุดนะครับสรุปได้ตัดเอาชุดไฟออกเลยนะครับเดินใหม่สบายใจกว่า ก็เหลือเดินสายไฟไม่มีอะไรแล้ววันนี้ เดินสายไฟ ใส่ไฟท้ายใส่อะไรก็เสร็จแล้ววันนี้ น่าจะได้ขี่กันตอนเย็นๆหน่อย อยากรู้อะไรไหมนี่
เผื่อทางบ้านอยากรู้นะฮะ
อะไรทางบ้านอยากรู้อะไรหรือเปล่าทางบ้านนะหรือว่าทางคุณอะ <laughs>
น่าจะทางบ้านเลยครับ
แต่ว่าเขาก็อยากรู้อยู่เลย แต่เราอะถามมาดิ
ครับ ทำไมเครื่องมันน้อยจังเลยครับ
เครื่องมัน
เครื่องเล็ก
100 ซีซีเองครับ100 ซีซี เขาเรียกว่าจุดจิ๋วมินิช้อปเปอร์นะคันนี้ เจ้าอะไรนะ
เจ้า
เจ้าของมันตั้งชื่อว่าเจ้าอะไรนะคันเนี้ย
น้องจิ๋วหรือเปล่า
น้องจิ๋วน้องจิ๋วใช่น้องจิ๋ว
น้องจิ๋วน้องจิ๋ว
เจ้าของเขาบอกว่าชื่อน้องจิ๋วนะครับเนี่ยคันนี้
ครับโซ่สเตอร์เราใช้ขนาดเท่าไหร่ครับ
โซ่สเตอร์ก็420ธรรมดาเลยบ้านๆมีขายทั่วไปทุกร้านนะครับมีขายทั่วไปนะ
แล้วยางล่ะครับใช้ยี่ห้ออะไร
ต่อมาก็เป็นยางก็เป็นขอบ14นะครับ เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์อะไรเนี่ยดูก่อน
120/70นะครับขอบ14ครับ เป็นลายกึ่งวิบาก เส้นละ1,000 กว่าบาทนะครับก็ซื้อมาใส่ได้ พอดีรถทรงประมาณนี้ล้อหน้าเป็น17นะฮะล้อหน้า เป็น17ยาง300นะ
แล้วถังนี่บรรจุน้ำมันได้กี่ลิตรครับ
ถังนี่มันก็เป็นถังจักรยานนะ เป็นถังพวกจักรยานที่เขาติดอยู่แล้วมันมีขายอยู่แล้ว ก็ใส่น้ำมันได้ประมาณลิตรกว่าไป
50 บาทเต็มถังวันนี้
50 บาท 50 <laughs> บาทประมาณนั้น
เวลาไปแคมป์เนี่ยต้อง
แต่รถมันน่ะมันไม่ค่อยกินน้ำมันไงเครื่องมันเล็ก มันก็ไม่ต้องใส่ถังใหญ่มาก ก็ขี่ไปกับเพื่อนได้ไม่ค่อยภาระเพื่อนเท่าไหร่
ขี่ไปซื้อบุหรี่ปากซอย
อย่างน้อยก็อยู่ในงานก็แย่งกันขี่แน่นอนนะคันเนี้ย ต้องแย่งกันขี่แน่ <laughs> เล็กๆขี่ง่ายใครก็อยาก ใช่ไหม
ใช่คันเล็กๆน่ารักน้องจิ๋วน้องจิ๋ว
น้องจิ๋วเจ้าของเขาบอกว่างั้นน้องจิ๋ว นี่ก็เจ้าของมาเฝ้าทุกวันเลย
วันนี้ยังไม่มา
อยากขี่แล้วอยากขี่ วันนี้น่าจะได้ขี่ของจริง เมื่อวานงมกันทั้งคืนเลยสายไฟนี่งมกันทั้งคืนเลย <laughs> เดี๋ยวหาของก่อนแป๊บ โค้ก
สปอนเซอร์ได้นะฮะ
กินทุกวันเลยไม่เคยได้สปอนเซอร์เลยวันละ 4-5 ขวดทุกวันเลย ท่านผู้ชมนะไม่ไอ้ลูกค้านะไม่ต้องซื้อมาแล้วนะกินจนปวดท้องแล้วชิบหาย เอาต่อเลย นี่ก็เดินสายไฟ สายไฟอยากรู้ไหมนี่มีใครอยากรู้ไหมว่า
สายไหนเป็นอะไรบ้าง
ใช่ มีใครอยากรู้ไหมว่าสายไหนเป็นอะไรบ้าง
เอาบอกก็ได้ครับบางทีลูกคนอยากยังไม่รู้
เผื่อคน เผื่อมือใหม่นะยังไม่รู้นะมือเก่าก็
เอา
ข้ามไปนะฮะ
สายสีขาวคืออะไรฮะ
สายขาวก็เข้าแผงชาร์จครับสีขาว อันนี้มันเป็นเดิมทีมันเป็นสีเหลืองสีส้มเนี่ย เดิมทีมันจะเป็นสีเหลือง พวกเครื่องพวกนี้นะครับมันจะเหมือนกันหมดนะครับที่มันมีคอยสตาร์ท คอยสตาร์ทมันจะมีเส้นแดงดำด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเข้ากล่อง พัดเซอร์สายดินเข้าแผ่นชาร์จสีเหลือง พี่กล้วยของเรา แต่ FC นี่เขาจะรู้จักแต่ว่าพี่กล้วยนะ
อืม
เนี่ยคนเนี้ยเขาอะ
พี่กล้วยพี่กล้วย
พี่กล้วย ถ้าบอกว่าพี่ก้องเนี่ยเขาไม่รู้จักแล้วนะถ้าบอกพี่กล้วยเนี่ยเขารู้จัก
เฮ้ย
คนนี้ <laughs> ร้อนสักทีเลย นี่เสียบตั้งนานเนี่ยคนถอดอยู่นู่น พี่กล้วยของเรานั่นเอง พี่กล้วยมาถอดพักผมทำไมเนี่ย
เสียบเองไอ้เหี้ยโทษกูอีกแล้ว
มือซนจริงๆ
โอ้ไอเราก็ว่าไม่ร้อนสักทีว่ะ รอตั้งนานนะเนี่ย เอา ต่อสายไฟทุกครั้งก็อย่าลืมบัตรกีกันด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่
ปลอดภัยต่อตัวเอง
ปลอดภัยไม่เป็นภาระเพื่อนเนี่ย ไม่ มัน ทุยคุยเรื่องทิ้งก่อน เพื่อความปลอดภัย จะไม่เป็นภาระเพื่อนกลางทางนะครับ
จะได้เป็นภาระ
คน
จะได้เป็นภาระของลูกหลาน
น่ารักน่ารักเด็กเอ๋ยเด็กดี อะไรพี่ชอบ พี่ชอบเด็กเอ๋ยเด็กดีพี่ชอบ พี่ชอบไหมพี่ เฮ้ย นอนเจาะเท่ไหมล่ะ
เออนั่นเจาะ
เขามีแต่นอนขี่นี่นอนเจาะนะ พูดว่าอะไรนะ
ต่อไฟท้าย
ต่อไฟท้ายครับผมนี่ ไอ้ทรงอะไรนะ ไม้กางเขน
กางเขน
ไฟท้ายไม้กางเขน ไกลแล้ว มันเข้าใจเลยอะ แข็งเงินด้วย ไปข้างหลัง